สวัสดีครับผู้รับชมทางช่องมหากรุง CHANNEL นะครับวันนี้จะพามารีวิวนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ Redmi 8 นะครับก็เป็นโทรศัพท์ที่ ผู้ใหญ่คนหนึ่งขายให้ผมนะครับในราคา 1,000 กว่าบาทนะครับผมซื้อทาง Lazada นะครับ 3,500 กว่าบาทแล้วก็ใช้ยังไม่ถึงปีนะครับขายผม 1,000 กว่าบาทนะครับก็วันนี้นะครับจะมารีวิวว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับ เขาก็ให้เพิ่มเติมนะครับเป็นเคสครับ เนี่ยฮะน่าจะสั่งทาง Lazada ด้วยนะครับเป็นเคสของ Redmi 8 นะฮะ เป็นระบบ แม่เหล็กนะครับเดี๋ยวผมจะ เริ่มที่ผมได้ใช้แล้วนะฮะแล้วผมเอาใส่เข้ากล่องเหมือนเดิมให้รู้ว่า กล่องมีพร้อมนะครับ Redmi จะเป็น นะฮะนี่กล่องอย่างนี้เลยนะครับเปิดมา เผอิญผม ใช้รหัส สัมผัส มือแล้วนะฮะหรือว่า สามารถ นี่ได้สมมติว่าเราไม่ได้มีแล้วก็ หัดได้นะฮะ เนี่ยใส่ได้ครับนะฮะ ได้แล้วหรือว่าตัวนี้นะฮะกดตัวนี้เรียนนิ้วมือปุ๊บ ก็สามารถเข้าได้นะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับ2ซิมนะครับ รอมในตัวเครื่องครับความจุ64 กิกะไบต์นะครับ สามารถใส่ memory ได้สูงสุดถึง124นะครับ128นะครับกิกะไบต์สูงสุดเป็น100แล้วแต่ว่าความรอมก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับในราคานี้1,000 กว่าบาทที่ผมซื้อมือสองมานะครับ ก็สภาพดีของแท้นะครับ2ซิมนะครับมีถาดแล้วก็ micro SD card แรม4กิกนะครับถือว่าเร็ว เร็วพอสมควรเลยนะฮะเล่นอินเทอร์เน็ตได้นี่ยังไม่ได้เข้าเน็ตนะฮะ เนี่ยดีมากเลยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์พร้อมนะครับมีคู่มือนะครับ คู่มือที่เป็นทั้ง แมลงอยู่นะฮะ เป็นข้อความหลายภาษาเลยนะฮะ ก็ ถือว่า นี่ฟิล์มนะครับผมใส่นะเพราะว่าอันนี้ ท่านที่ขายต่อให้ผมนะครับใส่ฟิล์มกระจกอย่างหนามาแล้วนะฮะอันนี้ฟิล์มธรรมดาเลยไม่ได้ใส่ที่มา กับตัวเครื่องนะฮะที่มากับกล่องเลยนะครับมีพร้อมนะครับอุปกรณ์พร้อมมีหัวชาร์จนะครับหัวชาร์จที่มากับเครื่องเลยนะครับก็มีนะครับผมก็ถือว่า รองรับได้อย่างดีนะครับกับการ นะฮะที่ชาร์จตัวนี้นะครับแต่ผมเอามาให้สาธิตเลยทีเดียวนะครับ ของ ขอโทษนะครับ ที่ชาร์จผมโอเคอยู่นี่นะฮะ นะครับที่ชาร์จซึ่งผมก็ได้ใช้แล้วนี่ฮะ มากับของเดิมเป็นอย่างนี้เลยใหม่ๆนะครับ สายเสียบชาร์จหรือว่าถ่ายข้อมูลก็จะเป็นหัวแบบ อย่างนี้เลยนะฮะ คล้ายๆใช้ ระดับดีเลยนะครับผม มีทั้ง สายชาร์จพร้อมนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับราคานี้นะครับ อันนี้ ผมก็จะ เข้านะฮะ หลังจากที่ เขาจะมีเคสมาให้นะครับเคสอย่างนี้ก็มีนะครับนะฮะ เคสด้านเดียวนะฮะ มีอย่างนี้ของที่มากับเครื่องเลยนะครับเป็นอย่างนี้นะฮะ ถือว่าดีอยู่เลยนะครับ แล้วก็มีอย่างนี้ได้เปิดปิดเสียง แต่ว่าเราไม่ใช้นะครับ เพราะอันนี้จะธรรมดาไปนะฮะ แล้วก็จะมีสีดำแถมมาให้อีกนะฮะเคสสีดำนะครับอันนี้เป็นสีแดงนะครับเครื่องนี้จะมีอยู่ไม่กี่สีนะครับ เนี่ยแข็งแรงกระจกก็ว่าทนกลาสอย่างดีเลยนะฮะกระจกแข็งมากนะครับ ทนแตกทนอะไรก็ว่าเอาหินอะไรมาขูดขีดก็ไม่เป็นรอยนะฮะ ถือว่าดีเลยนะครับนะ ทีนี้ผมจะสาธิต อาศัยนี่ดีกว่าเคสซึ่งเข้าใจว่าจะซื้อทาง Lazada นะฮะ เนี่ย ท่านให้ผมทีหลังนะหรือว่า ไหนๆก็ขายมือถือแรกก็แล้วให้เคสมาด้วย นะฮะอันนี้ก็ต้องวางให้ดีนะครับในการใส่เคสตกแต่งทำให้มือถือมีคุณค่ามากขึ้นนะฮะ นี่ครับก็ใส่ให้ตรงร่องนะฮะ ลักษณะนี้นะฮะก๊อกนี่เข้าที่แล้วนะ เข้าที่แล้วนะครับ ก็โอเคนะครับสวยงามดีนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องมหากรุง CHANNEL ด้วยนะครับก็ สร้างสังคมอุดมปัญญานะครับแบ่งปันความรู้แบ่งปันความดีแบ่งปันปัญญาสร้างสังคมอุดมปัญญากับมหากรุง CHANNEL นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ